รีวิวต้นกล้าหม่อนไต้หวัน สายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่ นี่เป็น ผลที่ติดบนต้น แต่มันต้องเก็บออกก่อนส่ง เนี่ยต้นละหนึ่งร้อยบาท จะเป็นต้นที่เสียบ ยอด เขาเรียกอะไรเสียบกิ่งกับรากของหม่อนพันธุ์พื้นบ้าน ทำให้ รากแข็งแรงเพราะว่าหม่อนสายพันธุ์นี้ไม่สามารถที่จะตอนกิ่งได้ นี่ติดผลเห็นไหม อันนี้จะเป็น รสหวานแล้วก็ กลิ่นหอมเป็นสตรอเบอรี่ ทรงต้นต้นกล้าเราก็จะประมาณนี้แต่ว่า ก็คือมีลูกค้าสั่งเข้ามาแต่เรากำลังคัดเลือกอยู่ว่ามันจะสามารถส่งได้กี่ต้น ก็เลยเอามา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าอ่านี่คือหม่อน หม่อนกลิ่นสตรอเบอรี่ ลูกจะจะออกทรงอ้วนๆจะไม่ยาวมากจะยาวประมาณ ประมาณห้าสามสี่ห้านี่แหละ สามสี่ห้าเซนแต่ถ้าเป็นหม่อนแดงอีกพันหนึ่ง ลูกเขาจะยาวมากที่เป็นแม่ช่อตอนนั้นจะยาวประมาณ สิบเซนเจ็ดถึงสิบเซน อันนี้จะเป็นมาตรฐานของไต้หวันสตรอเบอรี่จะออกอวบๆ เดี๋ยวให้ดู โคนใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะ มา ทำวิธีการเสียบให้ดูอีกทีนึงว่าเสียบ กิ่ง กับต่อกับท่อนรากเราทำกันแบบไหน นี่ลักษณะ เอาไปปุ๊บก็คือต้องลงต้องลงดินเลยเพราะว่า รากนี้มันเริ่มลงไปแล้วมันเลยติดผลได้ แบบรากนี้พร้อมมากพร้อมโตมาก อุ๊ยเห็นไหมเลี้ยงไว้มันก็นานแล้วต้นเนี้ย ถ้าไม่ย้ายอ่ะถ้าไม่ย้ายต้นก็ ก็น่าจะเกินแบบ เขาเรียกอะไรโตอ่ะถ้ารากลงไปแบบนี้ถ้าไม่ย้ายบ่อยๆอันนี้เราย้ายบ่อยเดี๋ยวเราจะ มา เก็บให้ดู ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะ นี่ เก็บผลออกมา ไม่ค่อยชัดนะผลนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่คือสุกงอมมากแล้วถ้าเราไม่เก็บก็ยังไงก็ร่วง อืมหลังจากเราเก็บมาแล้วนี่ หม่อน ใบเขาจะออกสวยมากเลยนะจะออกรูปคล้ายๆรูปหัวใจอย่างเงี้ย นี่เป็นจุดเด่นของหม่อน ไต้หวันสตรอเบอรี่ นี่ใบ จะเป็นหม่อนที่ใบสวย ใบแบบกลมๆแล้วปลายแหลม มันบางทีมันก็มีหยักตรงตรงเนี้ยตรงตรงก้านมันเลยทำให้เหมือนรูปหัวใจ ก็คือดูดูใบออกได้เลยถ้าเกิดแบบเราปลูกอย่างเงี้ยมันก็จะรู้เลยว่าเนี่ยคือต้นไต้หวันสตรอเบอรี่นี่ แสงพอไหมนี่ เราจะกินแล้วนะ ก็นี่ก็มารีวิวให้ดูต้นกล้ามันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยววิธีการขยายพันธุ์ที่การเสียบกิ่งกับรากเดี๋ยวเราจะมา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง เผื่อใครที่ ซื้อไปแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่แรกๆที่เราเริ่มขายก็เพื่ออยากจะขยายพันธุ์ว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่แบบตอนกิ่งแทบจะไม่ออกรากเลยต้องบอกงี้ กินแล้วนะ อืม มันจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ขึ้นจมูกเวลากิน ถ้าใครได้ ชิมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปกันได้ มาอวดต้นกันหน่อยว่า ปลูกแล้วไปถึงไหนกันบ้าง ก็ขอจบคลิปรีวิวต้นกล้าไต้หวันสตรอเบอรี่ไว้เท่านี้ก่อน